ソードアートオンラインメモリーデフラグ。リンクスパート。
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Sword Art Online Memory Defrag กันนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชาตู้คริสต์มาสนะครับ ตู้ใหม่ล่าสุดเลย เดี๋ยวเราไปดูหน้าตู้กันเลยนะครับผม มาครับ นี่ก็คือหน้าตู้เป็นธาตุไฟนะครับผม ตัวละครใหม่ชุดใหม่นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวละครนะครับ มาดู status ของทุกตัวเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีอาโก้ yuuki แล้วก็ asuna นะครับ มาดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับผม ตัวแรกเป็น asuna ดาบคู่ธาตุไฟนะครับ ตอนนี้ทุกคนสามารถใช้ดาบคู่กันหมดแล้วนะ ไม่ใช่แค่คิริโตะคนเดียวแล้วนะครับ ใครๆก็ใช้ได้แล้วดาบคู่ ต่อมาก็เป็น yuuki มีดสั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นอาโก้ใช้หอกนะ เปอร์เซ็นต์ที่จะ drop นะครับ ตัวละ 1% เลยนะครับผม 1% เท่านั้น ผมก็สุ่มได้รอบเดียวนะครับ เพชรมีรอบเดียวพอดีเดะเลยนะ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเก็บสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามากดกันเลยนะครับผม รอบเดียว เอาเลยไหม เอาเลย มา 6 ดาว มาไหมอะ 6 ดาวครับทุกคน ได้ 6 ดาวแล้ว จะเป็นใครนะครับ ต้อง yuuki เท่านั้นผมจะได้ไม่ต้องสุ่มแล้ว ไม่มีเพชรแล้วนะครับ yuuki 6 ดาว มา
大丈夫だよ。
ไม่นะ
あなたは
yuuki asuna
私が守る。
มาทำไม ผมก็ต้องเก็บสุ่ม step ต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีเพชรแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะ เดี๋ยวมาเริ่มจาก asuna กันเลย
よし、行くわよ。
คู่นะครับ
甘いわ。
ไป
<laughs> 行くわよ。やー。
skill ก็ค่อนข้างจะธรรมดานะครับ
甘いわ。
อาโก้
任せときな。 <laughs> これでどうかな。
ต่อมาก็ yuuki นะครับ
やー、行くよ。あれは。
มีต้นคริสต์มาสด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู Crossing Skill กันบ้างนะครับ
行くよ。
อาโก้ยูกินะ
これでどうかな。
แล้วก็อาโก้ asuna
任せときな。援護するよ。これでどうかな。
แล้วก็สุดท้ายเป็น asuna yuuki นะครับ
あれは。
skill ของทั้ง3ตัวก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการสุ่มกาชาตู้คริสต์มาสตู้ใหม่นะครับ แล้วก็ได้ asuna มานะ ซึ่งยังไม่ได้ yuuki นะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บสุ่ม step 2ต่อไปนะ ไอตู้ที่แล้วผมก็สุ่มได้แล้วนะครับสำหรับ yuuki ชุด ทีเซ่เนี่ยนะครับ แต่ก็สุ่มไป7รอบเลยนะ 7แพ็คเลยนะครับ ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะเพชร สำหรับตู้นี้นะ ผมก็ได้ UGO มาก่อนนะ ตอนนั้นเลยอัพ UGO เป็น100ก่อนนะครับ yuuki เลยไม่ถึง100นะ เพชรอัพหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวใหม่อันนี้เป็นตู้แรงมาใหม่นะครับ เขาก็แจกเหรียญสุ่ม10เหรียญนะ ใครที่ยังไม่สุ่มก็สามารถไปสุ่มได้นะครับ ผมก็สุ่มได้ yuuki มาถือว่าสุดเทพซ่าเลยทีเดียวนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดู ตัว asuna ทั้งหมดดีกว่านะ ตอนนี้ปรับเป็น yuuki อยู่นะครับ เปลี่ยนเป็น asuna ฟิว ก็มีสุดเยอะมากนะครับ นางเอก นี่ก็คือตัวใหม่ที่เราได้มานะ asuna ดาบคู่ธาตุไฟ เดี๋ยวผมก็อัพเอาไป ลงแรงนะครับ โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย